ออมมีเพื่อนบ้านแล้วค่ะ <laughs> ที่เมืองลัดดาแลนด์ของออมนะคะ มีเพื่อนบ้านแล้วในที่สุดนี่ค่ะ แต่เพื่อนบ้านเราไม่อยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าไปเยี่ยมชมไม่ได้นั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เมืองลัดดาแลนด์ของออมก็มีเพื่อนบ้านอยู่คนหนึ่งค่ะ <laughs> แล้วดูบ้านออม เดี๋ยวพามาชมบ้านที่สร้างยังไม่เสร็จนะคะ มาเดี๋ยวออมจะทาสีบ้าน ออมจะทาเป็นแบบมืดๆนะคะ เดี๋ยวลองดู มา มืดๆแบบนี้เลย มีใครชอบบ้านสไตล์แบบนี้ไหมคะ นี่ มืด ข้างล่างก็มืด นี่ ได้แล้วนะคะ ข้างในก็ โอเค ออมชอบบ้านแบบหลายๆชั้นนะคะ ก็แปะลงไปเลย <laughs> นี่ต่อไปนะคะ น่าจะพื้นหรือเปล่า โอเค พื้นเราสีอะไรดี สีขาวไหม สีเบจก็ได้นะ เอาอันนี้ออก โอเค อู้ สวยมาก เรายังไม่มีประตูทางเข้าเลย นี่คือชั้นแรกนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ <laughs> เพื่อนบ้านของออมเอง น่าจะใช่นะคะ ของเราก็ทางขึ้นก็จะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ทางขึ้นตรงนี้ละกันประตูบ้าน เราจะมาออกแบบชั้นหนึ่งกันนะคะ ว่าประตูบ้านเราจะเป็นแบบไหน ชอบแบบใหญ่ๆ นี่ดีไหมอ่ะทุกคนว่า แบบนี้เลย <laughs> ชอบแบบนี้เหรอ อ่ะลองดู เปลี่ยนสีได้ไหมเนี่ย ทุบออกก่อนเราสามารถทุบได้ค่ะ ในประตูโลงรถโลหะ แบบนี้ เปลี่ยนสีได้ไหมเนี่ย น่าจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ไหนมองไปไกลๆ <laughs> แปลกๆนะทุกคน เดี๋ยวออมจะทำโรงรถตรงนี้แถวๆข้างๆหรอ ข้างหน้าเนี่ยแถวๆนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนแล้วกัน ประตูบ้าน สีดำดีกว่า ทุบๆ ก็ถ้าใครชอบแบบแต่งบ้านนะคะว่าน่าจะเลิฟแบบนี้แน่ๆเลย เราก็ชอบแบบเพลินๆไปเรื่อยๆนะคะ นี่ โอ้โห มืดสนิท วิแต่สวยนะออมชอบ ขอบันไดสิ ชนกับประตูบานคู่ ยังไงอะ แล้ว มันไม่ต้องชนกับผนังหรอ <laughs> ตลกจัง แล้วเราจะขึ้นบ้านยังไงอะ อันนี้ ทางเดินด้วย อ๋อ เราขึ้นบ้านยังไงทุกคน แล้วเข้าบ้านยังไง OMG หรือยังไง ไหน นี่หรอ เดี๋ยวนะ ได้ใช่ไหมเนี่ย งงเลย แล้วเขาเข้าบ้านยังไงทุกคน อ๋อ หรือว่ามันเป็นแบบนี้แหละ งงๆ โอ้โห หน้าต่างใหญ่กว่า นี่ เอาไปเลย วิสวยนะเนี่ย หน้าต่างรอบไปเลยค่ะ แสงจะได้เข้า นี่เป็นไงล่ะ วิสวยอยู่นะเนี่ย นี่ จะได้ไม่เปลืองไฟ บรรยากาศน่าจะดีอยู่นะออมว่า นี่ แสงเข้า ว้าว สุดยอด สวยนะเนี่ย ทางเข้าบ้านควรจะมี 2ทาง ไหม ก็น่าจะควรเนาะ เออ ถูก ทางเข้าบ้าน ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะออมก็จะเอาประมาณนี้แล้วกัน นี่ขึ้นบ้านอย่างนี้ อันนี้คือชั้นแรกของออมนะคะ ก็ ประมาณนี้ ขยับนิดนึง ว้าว ทุกคน นี่คือบ้านในฝันของออม เดี๋ยวออมจะแบ่งโซนๆไปค่ะ แต่ตอนเนี้ยจริงๆอ่ะ ออม ทำไว้แบบนี่ 3ชั้นนะคะ เฮ้ย หลังคายังไม่เสร็จเลย เฮ้ย ทำหลังคาดีไหม โอเค เดี๋ยวออมจะทำหลังคานะคะ เดี๋ยวต่อเติมหลังคาให้เสร็จเลยแล้วกัน มันค้างคา หลังคายังไม่เสร็จ ก็คลิปนี้ออมจะ แบบ ตกแต่งชั้นล่างนะคะ กับหลังคา แล้วก็ทาสีอ้อมบ้านค่ะ ไม่รู้ อันนี้คือแบบลองแต่งเล่นๆดูนะคะ
แล้วก็ ควรจะมีนี่ มาสร้างบ้านกันค่ะ ชิลๆ บ้านในฝันเราชอบบ้านแบบหลายๆห้องนะคะแบบมันทำอะไรได้หลายอย่างโดยที่แบบไม่ต้องคอยยกของจากห้องนี้มาอีกห้องหนึ่งนะคะก็คือเซตห้องนี้ไว้เป็นแบบอาจจะห้องแต่งหน้าห้องนอนห้องทำงานอะไรประมาณนั้นนะคะว่าออมก็ชอบแบบ บ้านทรงกระป๋องทรงสี่เหลี่ยมนะคะแบบ ขาวดำเนี่ย สวยมากน่าเป็นรูปร่างตรงออฟฟิศไหมออมชอบอยากได้บ้านที่เป็นในออฟฟิศนะคะ นี่อันนี้ครึ่งหนึ่งเราสามารถ ทรงอื่นได้ไหม มาแงนไหม มาแงน แปลกๆปะ ไม่แปลกๆไหมทุกคน แบบนี้หรอ แล้วก็แบบนี้ <laughs> slope ลง แบบนี้ แบบนี้ ไหม แปลกๆไหม แล้วแบบนี้ หรอ อุ้ยไม่น่าใช่นะทุกคนแล้วจะเรียบๆดี อันนี้ก็แปลกๆลองแบบนี้ดูนะคะ แปลกๆเนาะ บ้านอะไรเนี่ยโอเคออมเอาแบบเรียบๆเหมือนเดิมดีกว่าชอบแบบเรียบๆมากกว่า แต่ออมก็ยังงงๆ อยู่นะ อ๋อโอเคเราต้องกดค้าง นี่ ราคานี้น่าจะเสร็จไหมทุกคน แล้วน้ำมันจะขังเนี่ย ไปจ้า ว้าวใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคน แค่หลังคาบ้านนี่ก็ กว่าจะเสร็จ เราต้องจัดให้ตรงด้วย เกมนี้ก็สามารถสานฝันให้เราได้นะคะว่าแบบอยากมีบ้านแบบไหนฟรีด้วยนะทุกคนเขาแจกฟรีมาให้ด้วยกันได้นะแจกฟรี มาชื่นชม ดื่มด่ำกับ การสร้างบ้าน ว้าวแค่หลังคานี่ก็เพลินๆนะคะ ว้าวเราจะทำหลังคาเสร็จไหม เป็นกำลังใจให้ด้วย ว้าว บ้านที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครอยากเหมือน ชั้นล่างเราจะทำเป็นแบบ ครัวฝรั่งนะคะเฮ้ยทำไมหลังคาตรงนี้ดูเบี้ยวเอ๊ะแปลกๆบ้านเบี้ยวบ้านเบี้ยวบ้านเบี้ยว บ้านเบี้ยว เฮ้ยโอ้ไม่เป็นไรค่ะมันจะสไตล์ค่ะเราก็อย่าไป อะไรมากมาย ในบ้านเบี้ยวทุนไม่เป็นไรมันคือสไตล์ของเราเราสามารถออกแบบบ้านได้ตามใจชอบนะคะนี่ก็จะทำแบบหลังคาเกินมานิดนึงเนาะเท่ออก ก็คือ ช่างคือผมขอไปนะ หัวพอหัวเป็นไงล่ะบ้าน เหลี่ยมๆมันก็ทำให้ตรงก่อน อารมณ์เหมือนโลกนะ มันไม่ตรงอะทุกคน โอเคตรงปะ ตรงแล้วอาจจะต้องปรับมุมมานิดนึง โอเคโอเคนะได้อยู่นะทุกคน โอเคไม่โอเคละโอเคปะก็ได้นะ อ๋อ นี่เหลือนิดเดียว เฮ้ย
เรียบร้อยทุกคนอ๋อ เกินมานิดนึงได้อยู่นะ โอเคและนี่คือ บ้านของออม อย่างไรก็ตามทาสีก่อน เพื่อความ สวยงามนะคะ นี่คือหน้าบ้านของออมนะคะ ออมจะวางแบบ ต้นไม้เบาๆนี่ ประมาณนี้ ออมชอบสีม่วงมาก โอ้ my god มันสวยมาก เฮ้ยมันสวยจริงๆนะอันนี้เอาไปวางไว้ก่อนได้ไหม ทุบทิ้ง เฮ้ยสวยมาก เฮ้ยออมชอบต้นไม้สีม่วง โอ้โหมัน Amazing มีคนสวยจริง เฮ้ย เฮ้ยมันสวยมาก เฮ้ยชอบ ชอบมาก ว้าว เฮ้ยสวยมาก ชมตัวเอง เนี่ยเราก็อ้อมบ้านไปเลย เนี่ย นะคะ มาทำรั้วกันค่ะทุกคน เราจะมาสร้างขอบเขต ให้บ้านของเราก่อน ประมาณนี้ นี่ เราต้องอยู่ในตาราง ที่เขาให้ไว้ โอเค พื้นที่บ้านอยู่ตรงกลางข้างหลังบ้านอาจจะเป็นแบบ สวนหย่อม เสร็จแล้วค่ะ EP นี้ <laughs> เรามาล้อมรั้ว โอ้ยใดๆก็คือ เปลี่ยนรั้วบ้าน ให้ดูทันสมัย นี่ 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 เป็นไงคะ นี่ นี่มัน คุกชัดๆ ก็สวยอยู่นะว่าไม่ได้ <laughs> ทุกคน ของตกแต่งบ้านมีอะไรบ้างนะ โอ้โห มีรถด้วย เดี๋ยวขอ วางรถนะ รถ จักรยาน นี่ รถจักรยาน ถูกต้อง บ้านแบบนี้ต้องรถจักรยานถูกแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะสร้างที่จอดรถตรงนี้นะคะ นี่ ประมาณนี้ทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ ออมก็จะ <laughs> พามาแบบแต่งผนังแล้วก็รอบบ้านนิดหน่อยนะคะ อาจจะยังเล่นแบบไม่ค่อยคล่อง แต่เดี๋ยวจะลองเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านเรา เข้าไปชมเพื่อนบ้านไม่ได้ด้วยสิ น่าจะต้องแบบรอเพื่อนออนหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเลยนะคะ นี่ ไม่อยู่บ้านเข้าดูไม่ได้ด้วย ดูบ้านของเรา ลัดดาแลนด์นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ เสียดายจังดูไม่ได้แต่ว่าโดยรวมคือ สนุกมาก ใครชอบสร้างบ้านแบบ บ้านในฝันนะคะ ก็แนะนำ เดี๋ยวออมจะมาเล่น The Sims ด้วย เดี๋ยวหาดูก่อนว่า ยังไงดี The Sims ออมก็มีนะคะ The Sims 4 ก็เป็นการแบบเล่นสนุกๆไปผ่อนคลายเพลินๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมออมนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ออมแบบ ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนยังอยู่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาผ่อนคลายสร้างบ้านกันกับออมเล่นเพลินๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ถ้าใครอยาก มาสร้างบ้านกับออมเกมเนี้ยฟรีด้วยทุกคน เล่นได้8คนนะคะ ก็ออมจะทิ้งแบบ ID ให้นะคะ ข้างล่างคลิป โอเคค่ะ ไปแล้ว